การฉีดสีท่อนำไข่นะคะเป็นวิธีในการตรวจประเมินหาสาเหตุของภาวะมีบุตรยากค่ะโดยหมอก็จะทำการฉีดสีนะคะผ่านเข้าทางปากมดลูกค่ะสีนี้ค่ะก็จะไหลเข้าสู่โพรงมดลูกไหลเข้าสู่ท่อนำไข่ค่ะทำให้เราสามารถประเมินโพรงมดลูกแล้วก็ท่อนำไข่ได้นะคะโดยระหว่างที่มีการฉีดสีค่ะก็จะมีการเอ็กซเรย์ควบคู่ไปด้วยค่ะเพื่อดูการไหลของสีค่ะว่าโพรงมดลูกปกติหรือเปล่ามีอะไรมาเบียดมาดันโพรงมดลูกหรือเปล่าค่ะนอกจากนี้ค่ะก็สามารถประเมินท่อนำไข่ได้ด้วยค่ะว่ามีภาวะท่อนำไข่ตีบตันหรือบวมน้ำหรือเปล่าค่ะ โดยปกติค่ะเราก็ไม่ได้แนะนำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะฉีดสีท่อนำไข่ค่ะหมอก็จะแนะนำค่ะให้ฉีดสีค่ะในรายที่สงสัยค่ะว่าจะมีปัญหาของท่อนำไข่ค่ะเช่นในคนที่มีประวัติปวดท้องน้อยเรื้อรังค่ะมีประวัติเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่หรือมีประวัติเคยตั้งครรภ์นอกมดลูกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะให้ขึ้นขาหยั่งค่ะเหมือนกับการตรวจภายในเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะหมอก็จะใส่เครื่องมือค่ะสำหรับการตรวจภายในเพื่อเปิดช่องคลอดค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการใส่อุปกรณ์สำหรับฉีดสีนะคะเข้าทางปากมดลูกค่ะพอใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะมีการฉีดสารทึบรังสีเข้าไปค่ะระหว่างการฉีดสีเนี่ยก็จะมีการเอ็กซเรย์ไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อดูว่าการไหลของรังสีเนี่ยเป็นปกติหรือเปล่าค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการทำนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5-15 นาทีเท่านั้นเองค่ะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลไม่ต้องดมยาสลบค่ะ อย่างแรกนะคะวันที่เหมาะสำหรับการฉีดสีค่ะจะเริ่มหลังจากประจำเดือนหมดค่ะและไม่ควรเกินวันที่ 12 นับจากวันแรกของประจำเดือนค่ะ และอย่างที่2นะคะในรอบที่มาทำการฉีดสีค่ะควรงดการมีเพศสัมพันธ์ค่ะหรือคุมกำเนิดในทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ที่จะเกิดขึ้นในรอบที่มาฉีดสีค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะในบางคนค่ะที่มีท่อนำไข่อุดตันค่ะก็จะมีอาการปวดหน่วงท้องมากได้ค่ะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้มักจะบอกว่ามีปวดหน่วงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ หลังการฉีดสีค่ะก็จะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้ค่ะหรือปวดท้องน้อยเล็กน้อยได้ค่ะหมอก็จะแนะนำว่าสามารถกินยาแก้ปวดตามอาการได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจมาฉีดสีท่อนำไข่ค่ะหรือมีข้อสงสัยค่ะสามารถปรึกษาเข้ามาได้นะคะที่แผนกสูตินรีเวชโรงพยาบาล Kasemrad International Rattanatibeth ค่ะ